ออกค่ามาส่งค่ามาส่งพี่น้องเขากูก็กุตีกูเรียนค่ะเนาะออกค่า อ่าในวิดีโอตัวนี้ค่ะเนาะเดี๋ยวมาสอนบันนี้ใต้ค่ะก่อนที่เขาสอนค่ะเนาะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ติดตั้งเตอภายซ้ายมือนำค่ะเนาะ ออกค่ะ อย่าก็อย่าไปลืมกดติดตามกันไว้ค่ะเนาะออกค่ะมื้อเรียนสอนถึงตัวแพทย์เสียงขาดค่ะเนาะการสอนค่ะการสอนไม่อักในค่ะเนาะ กาแพทย์เอาค่ะเนาะ อ่าสิบบทที่ข้อสิบเอ็ดค่ะผ้ากาแพทย์ผัก ผ้ากาแพทย์ยักษ์ผักผ้ากาแพทย์จำผักผ้ากาแพทย์จำนาผักผ้ากาแพทย์ ผ้ากาแพทย์จำดาผัก ผ้ากาแพทย์ในขึ้นผัก ผัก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 ข้อสิบสอง ฝ้ากาแพทย์ฟัก ฝ้ากาแพทย์ยักษ์ฝักฝ้ากาแพทย์จำฟักฝ้ากาแพทย์จำนาฟักฝ้ากาแพทย์จำดาฟัก ฝ้ากาแพทย์ในขึ้นฟัก ฟักฝักฟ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 ักข้อสิบสาม มากาแพทย์มัก มากาแพทย์ยักษ์มักมากาแพทย์จำมักมากาแพทย์จำนามักมากาแพทย์จำเติมมักมากาแพทย์ได้ขึ้นมัก มัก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  ข้อสิบสี่ ยากาแพทย์ยัก ยากาแพทย์ยักยัก ยากาแพทย์จำยัก ยากาแพทย์จำนายัก ยากาแพทย์จำเตยยัก ยากาแพทย์ยักขึ้นยัก ยัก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 ข้อสิบห้า ลากาแพทย์ลัก ลากาแพทย์ยักลัก ลากาแพทย์จำรักลากาแพทย์จำนารัก ลากาแพทย์จำเตรักลากาแพทย์ได้ขึ้นรัก รักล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 ัก ออกคาหลวงเงาทางก้ามขานอก พักผัก ผัก พัก ผัก ผัก ข้อสิบสอง ฟัก ฝักฟักฟัก ฟักฟัก ข้อสิบสาม มัก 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 มักข้อสิบสามยัก ยัก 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 ยักข้อสิบห้า รัก หลัก รัก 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 ออกคาทางกำขนอกข้อสิบเอ็ดค่ะ ฟัก ฝัก ฟัก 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 ฟักข้อสิบสอง ฟัก ฝัก ฟัก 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 สองตัวนี้ออกเรียออกเสียงคล้ายๆกันค่ะเนาะ ข้อสิบสามค่ะมัก มัก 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 มักข้อสิบสี่ ยัก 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 ยักข้อสิบห้า รัก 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 ออกค่ะอย่าก็อย่าไปลืม กดไลค์กดแชร์มันกดกำสองกำข้างน้อยก็อย่าไปลืมกดติดตามกันไว้ค่ะที่ใน Facebook ก็มีค่ะเนาะที่ใน YouTube ก็มีค่ะ ยก็ก็เลยใครปั๊บมีใต้เหนือค้าก็มีปันอยู่ค่ะเนาะออค่ะต้องตักมาถามกันในใต้วิดีโอมันก็ อ่าโทรมาถามกันในที่เพื่อโทรที่เขาฝากไว้ติดไว้ที่ในวิดีโอในค่ะมันก็ปิดตั้งแต่วิดีโอนั้นค่ะเนาะออค่ะ ยอ่าก็เลยกดไลค์กดแชร์บันค่ะเนาะสู่ต้องหาอยู่กินวันมีเงินมีคำมันค่ะเมื่อส่งปีใหม่ไทยค่ะเนาะออค่ะเมื่อส่งค่ะ